สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะครับพี่น้องครับผมลุงธัชพารวยนะครับลุงธัชพารวยหวยไทยครับวันนี้ลุงธัชมาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่30ธันวาครับ30ธันวาผมมาเจอพี่น้องและวันนี้ผมจะมานำเสนอครับเป็นวิ่ง บนตัวเดียวชน2ตัวมา1ตัวนะครับตัด2สูตร ไม่ใช่2ตัวนี่2ตัวสูตร1และ เด่น4ตัวมา1ถึง2ตัวอีกสูตร1ครับ30ธันวาผมมาเจอพี่น้องและ งวดนี้จะเป็นงวดสุดท้ายของปีและของเดือนด้วยพี่น้องครับ ผมจะมาเจอพี่น้องของเราอีกครั้งหนึ่งก็คือวันที่16มกราคม65นะครับจะเจอกันปี65ปีหน้าเลยแหละครับ ปีหน้าก็เหลือไม่กี่วันแล้วนะพี่น้องครับเพราะฉะนั้นลุงธัชถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า กับพี่น้องเลยนะครับพี่น้องครับผมลุงธัช Channel โอ้ยลุงธัชพารวยพี่น้องครับ ลุงธัชพารวยหวยไทยครับลุงธัช สวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้องครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พี่น้องครับผมลุงธัชครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจงปกปักรักษาพี่น้องคนไทยของเราทุกๆคนนะครับจงรอดพ้นจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้จงมีแต่ความสุขสวัสดีมีชัยตลอดปีและตลอดไปครับเฮงๆปังๆพี่น้องครับปี65และปีต่อไปครับ มาครับทีนี้ก็มาถึงตัวสูตรครับ ผมใช้วิ่งตัวเดียว และ2ตัวมา1ตัวและ4ตัวมา1ถึง2ตัวมาครับคำนวณเลยครับ สูตรที่1ครับ ผมคำนวณจาก1พฤศจิกาไปก็แล้วกัน10ล่าง บวกร้อยที่1บวก10ที่4ได้วิ่งตัวเดียวครับ9บวก4เป็น13 13บวก3เป็น6เราได้วิ่ง6ครับนี้คือวิ่งตัวเดียวคือ6 2ตัวครับทีนี้4บวกหน่วยครั้งที่2 4บวกหน่วยครั้งที่2 4บวก7ได้11บวกอีก1ได้2สูตรนี้มี2ตัวมา1ตัวและอีกสูตรหนึ่งครับ4ตัวมา1ถึง2ตัว4บวก10หน่วยล่าง4บวก10หน่วยล่างคูณ3ผมจะเขียนคูณยังไง อ่ะ บวกกันก่อนแล้วค่อยคูณกันแล้วกันพี่น้องครับ9บวก5เป็น14บวก4เป็น18เอา3คูณ8ครับ3 8ได้24 4นะครับได้24นะครับตัวเลขที่จะได้ก็คือ4บวก1ได้5บวก1ได้6บวก1ได้7 สูตรนี้จะมา1ถึง2ตัว จะมาเฉพาะ10กับหน่วยนะครับ เป็นเลขที่ลุงทัศน์บังคับ10กับหน่วย ถ้าเลขในชุดนี้ถ้าเราได้ตัวที่ไม่ตรงกันครับเอามาวิ่งชนสูตรนี้มันไม่ไปหลักร้อยมันจะดีตรงนี้ครับมาครับทีนี้เรามาดูกันครับพี่น้องครับ สูตรนี้ได้4 5 6 7สูตรวิ่งตัวเดียวได้6สูตรวิ่ง2ตัวมา1ตัวได้1กับ2มาดู6ตัวนี้มาชนในสูตรนี้ครับ ถ้าในนี้เราจะมาเน้นชนชุดนี้คือ6 2 6 1นะครับ เราจะเน้นที่6นะครับเพราะว่ามันชนที่6เหมือนกันกับสูตรนั้น เราก็จะได้2ตัวบนก็คือ6 1 1 6 6 2 2 6ครับ ผลที่ออกคือ0 3 2 7 6 1ถูก61นะครับ มาครับไปต่อเลยนะถูก61นะครับ10ล่างบวก100ที่1บวก10ที่4 10ล่างไปเลยครับ100ที่1 10ที่4อันนี้จะได้เลขวิ่งตัวเดียวครับ5บวก6เป็น11 11บวก4เป็น15งวดนี้วิ่งตัวเดียวของเราได้5พี่น้องครับ และวิ่งและสูตร2ตัวมา1ตัว4บวกหน่วยที่2 4บวก1ได้5 5บวกอีก1ได้6สูตรต่อไปครับ4บวก10หน่วยล่างคูณ3 5บวก2 5บวก7เป็น12 12บวก4เป็น16 16คูณด้วย3นะครับ3คูณ6ได้18นะครับ3 6 18เราจะได้8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1ครับ มาครับเสร็จแล้วครับทีนี้เรามามองสูตรนี้ วิ่งตัวเดียวกับสูตรนี้มาชนกันที่5ครับ ไม่ชนในชุดนี้เลยนะครับถ้าแบบนี้เราจะเอา5มาชน8ชน9ชน0เราจะได้ตัวเลขอยู่8ตัวนะครับมี5 8 8 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5หรือใครอยากจะป้องกันอีกรอบหนึ่งเผื่อ5ไม่มาก็จะมี6 8 6 9 6 0 6 1เท่านั้นครับ โอเคครับมาตรวจเลยครับ1ธันวาออก077258 ถูก วิ่ง5และมาชน8ครับถูก58พี่น้องครับ นี่นะ มาทีนี้ก็จะมาถึง งวดต่อไปครับ1ธันวามาใช้16ธันวาพี่น้องครับ10ล่าง ร้อยที่1 10ที่4บวกเลยครับ7บวก8เป็น15วิ่งตัวเดียวได้5อีกครับ2ตัวมา1ตัวครับเอา4มาบวกหน่วยที่2 4บวก9เป็น13 3บวก1เป็น4เราได้3กับ4ครับ สูตรต่อมาครับ4บวก10หน่วยล่าง8บวก2เป็น10บวก4เป็น14 4มาคูณด้วย3 3 4 12ครับเราจะได้2 3 4 5สูตรนี้มาเฉพาะ10กับหน่วย เพราะเป็นเลขบังคับนะครับบังคับที่10กับหน่วยพี่น้องครับถ้าเรามามองในจุดนี้ เลขที่ชนกันถ้า5ตัวนี้วิ่งตัวเดียวจะมาชน5ตัวนี้นะครับ และ3กับ4นี้ก็จะมาชนที่3กับ4อีกพี่น้องครับ ชนกันไปหมดเลยงวดนี้ถ้าแบบนี้เราจะซื้อยังไงครับ มันมี3มี4มี5ถ้า5มาพี่น้องครับ5มาก็จะมาชน5 3 5 4ถ้า3กับ4มามันก็จะมาชนที่3 5 4 5มันก็จะได้อยู่แค่นี้ครับ5ชุดนี้ที่ชนกัน ชุด2ตัวมา1ตัวมันไม่มี5ก็เอา5ชุดนี้มาชน5 3 3 5 5 4 4 5และเอา3กับ4ชุดนี้มาชนที่5สูตรนี้มันก็จะได้3 5ตัวเดียวกันอีกครับ และมันออกอะไรพี่น้องครับ16ธันวา6 3 9 2 3 5ก็จะถูก35นะครับ ชนสูตรนี้ถูก35ถูก35ครับมาครับผมพาย้อนกลับมาดูสูตรนี้ครับ สูตรนี้ได้4 5 6 7ออกอะไรครับออก7 6 1ถูก7กับ6นะครับ มา2ตัวพี่น้องครับและงวดนี้ครับได้8 9 0 1ครับ ออกอะไรครับออก2 5 8ถูก8ตัวเดียว และงวดนี้ครับได้2 3 4 5ออกอะไรครับออก2 3 5 2 3 5มา3ตัวครับงวดนี้ นี่แหละครับที่ลุงทัศน์ว่ามา1ถึง2ตัว และงวดนี้มา3ตัวครับ4ตัวมา3ตัว มาครับทีนี้มาถึงงวดปัจจุบันครับไปเลยครับ10ล่างเป็น8ร้อยที่1เป็น0 10ที่4เป็น2 8บวก0ได้8บวก2ได้0วิ่งตัวเดียวของเราได้0งวดนี้4บวกหน่วยที่2ครับ4บวก9เป็น13ครับ3บวก1เป็น4ครับ4บวก10หน่วยล่างครับ8บวก3เป็น11บวก4เป็น15 15คูณด้วย3ครับ3 5เป็น15เพราะฉะนั้นได้5 6 7 8นี่ครับตัวเลขที่ได้ ถ้าเรามามองแบบนี้พี่น้องครับ ตัวเลขมันจะไม่เหมือนกันทันทีเลยทีนี้ปกติมันจะชนกันตลอดนะ งวดนี้ไม่ชนพี่น้องครับ งวดนี้ไม่ชน ถ้าไม่ชนทำไงครับจับชนกันหมดเลยครับจะตัวเลขเยอะหน่อยนึง แต่ลุงทัศน์จะลองตัดให้เหลือน้อยที่สุดครับ ผมจะใช้5กับ8เป็นหลักครับจะมี5 3ผมจับคู่ชุดแล้วนะครับ5 3 3 5 5 4 4 5 5 0 0 5ตัวเลขจะเยอะหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ชน6 4 4 6 6 3 3 6 6 0 0 6 7 4 4 7 7 3 3 7 7 0 0 7และ8 4 4 8 8 3 3 8 8 0 0 8มาครับผมจะตัดให้เหลือน้อยที่สุดพี่น้องครับผมชอบชุดนี้ ผมชอบเลขตัวเก่าพี่น้องครับงวดนี้35 35 45และ36ตัวหนึ่ง นี่ครับ2ตัวบนผมวางอยู่แค่นี้ครับชุดงวดนี้ผมชอบแบบนี้ ชอบ3ชอบ5ครับ และอีกตัวหนึ่งคือ38มี38อีกตัวหนึ่ง นี่ครับ4 6ชุดนี้ครับส่วน3ตัวครับ0 3 5 0 5 3 0 3 6 0 6 3และ0 3 8นี่ครับ นี่คือตัวที่ชอบครับ มาผมจะตัดด้วยเลขวันพฤหัสครับเลขวันพฤหัสมีอะไรครับ พฤหัสมี เด่นมี5ผมตั้งผิดแล้วพี่น้องครับน่าจะตั้งสูง ผมตั้งใหม่นะครับตัวนี้ลบ มี5มี2มี9มี6มี3นี่ครับ วันพฤหัสมี5 2 9 6 3 0 7เมื่อเรามามองในนี้ครับเลขที่ลุงทัศน์เด่นไว้มีไหม มีเด่นชุดนี้นะครับ35 36 35 36 56ได้พี่น้องครับ35 53 36 63แต่8หายไปนะพี่น้องครับถ้า38ถ้า38ถ้ากรณีถ้า38มา038ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่ามา2ตัว ในนี้ เลขวันพฤหัสนี้ผมคิดว่ามา2ตัวแน่ๆครับแต่ไม่รู้ตัวไหนครับอย่างน้อยๆ2ตัวครับ อย่างน้อยๆคิดว่ามี2ตัวในนี้ครับเลขประจำวัน ถ้าจะมาเข้าก็มี36 35 65 56 50 350ก็สวย036ก็ได้ อ่ะอยู่ที่พี่น้องแล้วแหละครับ แต่380กับ3ก็ยังมาอยู่ครับ ลุงทัศน์ชอบแค่นี้แหละเอาง่ายๆครับอยู่ที่พี่น้องแล้วแหละว่าจะชอบตัวไหน แต่ในนี้มี10กับหน่วยบังคับ10กับหน่วยก็เอา3เอา4มาชนในนี้ แต่เลขคู่ลุงทัศน์ชอบเป็นเลข หลักร้อยเป็นเลขคู่งวดนี้พี่น้องครับ หลักร้อยผมมองว่าเป็นเลขคู่ และเลข10กับหน่วยผมว่าเป็นคี่กับคู่อยู่ด้วยกันถ้ามองที่คี่กับคู่ผมว่า36จะเป็นตัวที่สวยที่สุดครับ3663ถ้ากรณีที่35นี้มันเป็นเลขคี่กับคี่อยู่ด้วยกัน ผมมองว่าเป็นคู่กับคี่ หรือมันก็มีสิทธิ์มาได้ครับ อ่ะสรุปแล้วพี่น้องชอบตัวไหนใช้ตัวนั้นครับนี่คือเลขวันพฤหัส โอเคนะครับสำหรับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้พี่น้องครับเดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันผมลุงธัช Channel ครับขอบลุงธัชพารวยหวยไทยครับขอบพระคุณพี่น้องทุกทุกคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีตลอดมา งวดนี้ขอให้เฮงๆปังๆดังๆนะครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ